สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก แอดมินให้รูดอยู่ที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับ ศูนย์ นะครับผม ก็มา ศูนย์ เก้า นะครับผม สายวิ่งสายรูดในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับ หนึ่ง มา หนึ่ง สอง นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ สามตัวก็เกือบแตกนะครับผม แอดมินเจาะผิดอย่างละแต้มนะครับผม สี่หนึ่งสอง แอดมินให้ สามหนึ่งสี่ ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม สองหนึ่งหก สองหนึ่งสี่ นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม เป็นแนวทางนะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผม มินจะให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็ สาม สำหรับ หนึ่ง นะครับผม หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก และก็ หนึ่ง เจ็ด นะครับผม สำหรับ สาม สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สามหก และก็สามเจ็ดนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ และก็ห้าห้านะครับผม สำหรับ ชุดสามตัวนะครับผม สองหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามห้า ก็ศูนย์สามสองนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มตามนี้เลยนะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม แอดมินจะวางแนวทางไปในกลุ่มนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ